บัดนี้
อันนี้หน่วยไหม
อันนี้ใหม่
ว่าหยังจ้าแม่น่าจะ iPad
อร่อยมาก
ไอ้ดากูดิ
มันจ้าได้แล้ว
กูก็เคยขอแม่กูเฮ็ด
ไม่ได้ดอกเธอลอตเตอรี่เธออันแล้วมันที่หนึ่งก็จะซื้อให้ถึงแรกก็จะซื้อให้ถือเป็นรายรอบแต่ก็ไม่ซื้อให้จักเทียเธอแรกก็จะซื้อให้ดอก
อีพ่อมาไปลูก
แกงหมูอะนะ
มันกินมักญ้องมันสิถูกตีอยู่
ไม่จ่ายเอาจริงนะ
อ้าวยังเข้าตากูเป็ด
ๆก็เม็ดมันไปปลูกไง
ตัว
อ้าวเป็ดยังเข้าตากู
นี่ละก็ลงซื้อขนมมาให้งามันกินเลยในตู้เย็น
มันได้ใส่กางเกงตัวหนึ่งบ่ดิ
อืมแค่ตัวเดียวใช่ของ
แต่ใส่ตัวเดียวมันก็ใส่บ่ได้อยู่
มือ
เอาหัวออก
หิวข้าว
หิวจั่งใดบุมื้อเช้ากูก็บ่หิว
บ่หิวคือกินข้าวหมดกล่องพู้น
กูบ่ได้กินหลาย
แค่กล้องเดียวเอง
บ่หิวพะนะข้าวจะว่าหมดกล่อง
คันหมูกระทะหนึ่งหาโลเด้อคันแต่กี้อีพ่อจังกินก็พอ มันสองคนก็หมดแย่งกันกิน
เอ้ยพลอยมึงอันนี้พลอย เป็นคือหัวมึงล่ะพลอย
เต้นเหลือสือมาหาโลหลายๆยังแย่งกันกินอยู่ ตอนแต่กี้กินหมูกระทะห้องกันว้าย
บ๊ายบาย
อย่ามาแย่งหนูหนูกินมาเองกินข้าวกินพวกกับข้าวนี่แย่งกันหนูจะกินไปอิ่มโอ้หนูกิน
บ๊ายบาย ไปต่อจัดต่อ
อยู่กับเครียดยังเข้าไปในเฮียน
อันนั้นสิกินจังไดมันอยู่บักเหลึก
กะฮักกับกะกัดว่ะ
แล้วมันบ่อั่นเอามาดีดี มันบ่เฮ็ดมาดีดี
ผงใช่งานแม่มึงไอ้ทีมึงปากตรงจ้าแหวออกเลย
บ่แหวงเนี่ยมันปาดเปี้ยงใหญ่ <laughs> บักบอสเอาหน้าถูกินแล้วพู้นเห็นบ่
มึงมึงจะกินยังไงมันหนาหนองก็บ่เปลี่ยนมึงมึงมึงกิน
น้องจ๋าเปี้ยงน้อย บักอันนี้มันเปี้ยงใหญ่ มึงเฮ็ดไปทั่วแล้วเพชร
เอาบักไม่ออกไหม
บักในตะเกียกแตกปะออก
อีพลอยเลาอยากกินนำ
แม่จักโมงแล้ว ฮะ
อ๋อ
มันอันนี้
เออเป็นกระตกสะอุ้ยออกจากสระ
แม่เสียหญ้าจักหน่อยแม่ก็สิไปเก็บใบกะเพรามาผัดกะเพรา
ปีแล้ว
ลูกอื่นโอ้ฟัง
ตายมาเป็นปีแล้วก็บ่เข้า
มันคือ มันคือเย็นแท้ฮะ
กินหยำเสียงดังค่ะกะบัด
คลิปแรกคือคลิปใดวะคลิปท้ายเลย
เนาะ